ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงยืนยันผลักดันความร่วมมือไทยในทุกมิติ ทั้งการค้าการลงทุน การท่องเที่ยว และการเชื่อมโยงระหว่างประชาชน ขณะที่นายกรัฐมนตรีเห็นโอกาสขยายความร่วมมือด้านนวัตกรรม วิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี เศรษฐกิจดิจิทัล พลังงานสะอาด และเกษตรสมัยใหม่ นายกรัฐมนตรีชื่นชมความจริงจังของผู้นำจีนในการปราบปรามภัยไซเบอร์ ซึ่งไทยยกเป็นวาระแห่งชาติ ตั้งเป้าระดมความร่วมมือในระดับภูมิภาค เพื่อป้องกันอาชญากรรมทางเทคโนโลยี ในการหารือยังได้พูดคุยถึงความคืบหน้าโครงการรถไฟไทยจีน และสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สอง หนองคายเวียงจันทร์จะเชื่อมต่อระหว่างระบบรางไทย ลาว จีน เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการขนส่งสินค้าจากจีนตอนใต้ถึงแหลมมลายู นายกรัฐมนตรียืนยันกับผู้นำจีนว่ารัฐบาลไทยไม่มีนโยบายในการใช้คาสิโนเป็นเครื่องมือกระตุ้นเศรษฐกิจ เพราะเชื่อมั่นในศักยภาพของคนไทยและเศรษฐกิจไทย พร้อมยุติการผลักดันกฎหมายการพนันทุกชนิด เชิญชวนนักท่องเที่ยวจีนกลับมาท่องเที่ยวไทยโดยรัฐบาลจะดูแลความปลอดภัยอย่างใกล้ชิด ด้านประธานาธิบดีสีจิ้นผิงกล่าวชื่นชมจุดยืนของไทย พร้อมย้ำว่าจีนไม่คิดแทรกแซงนโยบายภายในของประเทศอื่น จะใช้มาตรการป้องกันไม่ให้นักท่องเที่ยวจีน เดินทางไปเล่นการพนันในต่างประเทศ เพราะเห็นว่ากระทบต่อคุณภาพชีวิตของประชาชน